คุณผู้ชมครับขยับไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมที่ทานอาหารเช้าอยู่ตอนนี้ขออภัยนะครับแล้วก็เรื่องนี้อยากนำเสนอเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นความเดือดร้อนของผู้บริโภคเสียเงินไปแต่ว่าได้ของไม่ดีเท่าไหร่แต่ด้วยภาพและเนื้อหามันอาจจะไปบั่นทอนอาหารเช้านิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ
สองสามีภรรยาเขาไปซื้อแกงถุงมาครับ เป็นไก่พะโล้ ก็ตั้งใจจะมาทานอาหารนี่แหละแต่ปรากฏว่าพอเปิดถุงออกมาปรากฏว่าโอ้โห ในถุงเนี่ยไก่พะโล้เนี่ยมันมีสิ่งแปลกปลอมมาด้วย หนอน เต็มถุงเลยฮะ
เมื่อเย็นนี้แฟนผมไปซื้อกับข้าวที่ปากซอย39ได้ซื้ออะไรน่องไก่พะโล้มา พอเปิดถุงใส่ชามพบไอ้ตัวนี้เดินยุ่มย่ามยุ่มย่ามอยู่ในชาม นี่ เห็นไหมเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้อ่ะ ทำไมแม่ค้าเขาสับเพ่าอย่างเงี้ยครับ
ขออภัยจริงๆนะครับคุณผู้ชมฮะ นี่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเขาโพสต์คลิปนี้เขาเตือนภัยเขาต้องการจะเตือนภัยฮะหลังจากที่ไปซื้อน่องไก่พะโล้มาจากร้านข้าวแกงร้านหนึ่งแถวแถวรามคำแหงครับเมื่อเทใส่ภาชนะเพื่อจะทานปรากฏว่าหนอนแมลงวัน มันยั้วเยี้ยเต็มน่องไก่เลยนะครับ เจ้าของคลิปเนี่ยก็คือนายแสงอรุณจำรัดเขาก็เล่าบอกว่าแฟนเขาเนี่ยทำงานอยู่แถวแถวรามคำแหงเนี่ยครับก่อนจะเข้าบ้านก็แวะซื้ออาหารเพื่อจะมารับประทานมื้อเย็นกับครอบครัว
ค่ะ
ก็เป็นร้านประจำซื้อประจำเป็นเมนูไก่ต้มพะโล้ พอมาถึงบ้านครับก็เอาอาหารมาเทใส่จานปรากฏว่าเอ้าอะไรมันแปลกๆเนี่ยมันลอยอยู่ในเนื้อไก่ พอไปเขี่ยดูแคะดูดีๆโอ้โหหนอนแมลงวันเต็มไปหมดครับเขาบอกว่าเสียความรู้สึกครับแต่ก็ไม่ได้คิดที่จะเอาอาหารไปคืนหรือว่าเรียกร้องอะไรกับแม่ค้า ทางลูกค้ารายนี้บอกว่าแต่ต่อไปก็จะไม่ซื้อร้านนี้อีกแล้วครับ
ข้าว ตรงแถวเชิงสะพานปากซอยราม39ก็ไปซื้อกับข้าวธรรมดาปกติก็ซื้ออยู่ตรงนั้นทุกวัน แล้วก็ร้านนั้นอ่ะประจำ ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรก็ ซื้อมา นี่ก็ไม่ได้ใส่ใจอ่ะพอ มาแกะถุงจะกินอ่ะ ก็เจอ บรรดาเพื่อนๆหนอน ตายเยอะแยะเยอะแยะแบบ มันไม่น่ามีอ่ะพูดง่ายๆมันไม่น่ามี จะพูดไว้ก่อนว่าสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ก็ไม่ได้อยากจะไปเอาผิดเอาอะไรกับแม่ค้าเขาหรอกเขาก็ทำมาหากินเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะเผลอเลอ
ส่วนคลิปที่โพสต์ลงไปเนี่ยผู้เสียหายก็คือลูกค้ารายนี้บอกว่าอยากเตือนภัย แล้วก็บอกให้แม่ค้าช่วยดูแลและใส่ใจกับอาหารที่ขายให้มากกว่านี้หน่อย
ค่ะ
ขณะที่ล่าสุดคุณผู้ชมครับ ทางเจ้าของร้านข้าวแกง แห่งนี้เปิดมานานกว่า 30 ปีครับเขาเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
และเขาก็ชี้แจงอธิบายอย่างนี้ครับเขาบอกว่าไก่พะโล้นี้เนี่ยทางร้านไม่ได้ทำเองครับ ไปรับมาอีกทีจากร้านเจ้าประจำที่ตลาด โดยทำสำเร็จเป็นถุงๆมาแล้ว จากนั้นทางร้านเนี่ยก็จะเอามาอุ่นแล้วก็ใส่ถาดเพื่อวางขาย ซึ่งไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรก พอเกิดเรื่องขึ้นตนเองก็ไม่ได้ไปต่อว่าอะไรที่ร้านที่รับมา
ค่ะ
แต่ทางร้านข้าวแกงร้านนี้ที่รามคำแหงเนี่ยบอกว่า แต่ต่อไปนี้ก็คงจะไม่รับกับข้าวจากร้านนี้มาขายอีกละ
อืม
เพราะถือว่าชื่อร้านของตัวเองเนี่ยเสียหายไปด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ
ค่ะ
ตัวเองก็ขอโทษกับผู้เสียหายมากๆเลย ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วก็ยินดีที่จะคืนเงินให้กับผู้เสียหายด้วยนะครับ
อืม
นี่ทางร้านเขาชี้แจงมาล่าสุดนะครับ
ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอยากจะให้ทุกร้านทำเป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะใส่ใจนิดนึง
สุขอนามัยเรื่องของความสะอาด
ค่ะ เรื่องนี้เรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญนะคะคุณผู้ชม
นะครับ